วันนี้นะคะเราก็จะมาดูขั้นตอนการทำส้มตำของแม่ลูกพีคนะคะ
ค่ะใส่พริก100 เม็ดนะคะ แล้วก็ตำพริกใส่น้ำตาลแล้วก็ชูรี
สูตรนี้คือสูตรของแม่ลูกพีคเองเลยใช่ไหมคะ
ค่ะพอตำพริกเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็จะใส่บักเลดบักเลดนะคะ
ค่ะ มักเรดคืออะไรคะ
บักเลดก็คือมะเขือเทศนั่นแหละ
อันนี้เป็นภาษาของจังหวัดอะไรคะคุณแม่
ภาษาภาคเหนือ
ภาคเหนืออ๋อคุณแม่เป็นคนเหนือเนาะ
ใช่ฉันเป็นเสือเจ้า
เหนืออุบลเหรอ อันนี้นะคะแม่ก็ปาด มะเขือนะคะ
บักเลดเขาเรียกบักเลด เขาเรียกบักเลดนะคะเรียกบักเลด
ความสวย
บักเลด
สูตรนี้แม่ได้มาจากไหนเหรอคะ
สูตรนี้นะคะผีเข้าฝันบอก
อ๋อเป็นสูตรผีบอก
ใช่ค่ะ สูตรผีเข้าฝันบอก
ก็คือเป็นสูตรลับเฉพาะเลยใช่ไหม่
ใช
เออสวย ยั่วมากแม่
ยั่วเพศไหม
ยั่วเพศมากแม่ เดี๋ยวเราจะมา
บาดมะนาวนะคะใช้มะนาว
มะนาวนี่ต้องใส่กี่ลูกคะแม่
ประมาณ3
สามลูกเลยเหรอ
จะได้เปรี้ยวๆนะ
อ๋อ
ดูน้ำมะนาว มะนาวไม่มีน้ำเลยแม่ไม่เห็นเลย
ไม่ใส่เปลือกเหรอแม่
มันขมจ้าใส่เปลือกมะนาวมันขม
อ๋อ ก็คือถ้าใส่เปลือกมะนาวก็จะขมใช่ไหม อันนี้ก็คือร้านหมูกระทะเพชรลำพูนะทุกคน อันนี้ก็คือ ผู้ร่วมรับประทานของเราก็คือ ดาราสาวแห่งเมืองอุบล พี่โบอิงนั่นเอง
ราสายฟ้าค่ะ
แต่เราจะมาดูแม่พีคตำส้มตำต่อนะ
จะใส่มะนาวเสร็จแล้วจะใส่น้ำปลาร้านะคะ
น้ำปลาร้าของอะไรแม่
น้ำปลาร้าสิริพร
สิริพรเนาะ
ไฟผง
ต้องสิริพรเท่านั้นใช่ไหม
ใช่ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหน่อย
อย่าใส่หลายเดี๋ยวมันจะเค็ม อุ้ยยังใส่น้ำปลาเพิ่มอีกอยู่ติ
นิดเดียว
เพื่อความนัวโอ้
เอาช้อนมาให้แม่หน่อยสิโควิด
ยังไม่ใส่น้ำตาลเลยนะ
ใส่แล้วจ้ะ
ผงชูรสใส่หรือยัง
ใส่เลย ให้มันไม่เค็ม
อุ้ยพอแล้วมันเค็มเกิน
บ่เค็มลองซิมกันหลังมาซิมเบิ่งเอา บ่เค็มคือตัวมึงเห็นอย่างนี้มันหวาน
ไม่น้ำปลาร้ามันก็หวานอยู่แล้วไง อร่อยแล้ว
อร่อยแล้วบอก นี่หนึ่งหวาน
ต่อไปเราจะหยิบมะละกอใส่นะ
ใช่ค่ะมะละกอของเราก็จะเป็นมะละกอ
ไม่ต้องใส่เยอะนะแม่
มันเหมือนแล้ว <laughs> แล้วก็ยัวนะคะ
ยัวยัวยัวเลย
เจ้าจานมาแม่
เสร็จแล้วก็จะใส่จาน แม่โบอิงเอาจานให้หน่อยนะ
จานใครเนี่ย
เอา <laughs> นึกว่าเสียวจานไม่ใส่
เออ
แต่มึงหู
ขับพูดดี
สำหรับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะนี่คือหน้าตาของส้มตำแม่ลูกผี
น่ากินไหมคะ
น่ากินอุ้ยน้ำลายแตกเลยแม่ ตำปูปลาร้ายั่วๆจ้า
ไม่มีปู กำลังจะทานค่ะ